นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริตวานะเมตังสะเมตาภะทันตาอวิขิตจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเตจันตะริเควิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตรุวานะคหเนเคหะวัตุมมิเคเต ภุมมาจะยันตุเทวาชระทละวิสเมยขะคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนะกาโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนะกาโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนะกาโรอยัมปทันตาอ่ะตั้งนะโมพร้อมกัน3จบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามอาจารย์นะครับ <coughs> กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้า ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรม ต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใด ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้า เป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์ แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจน วงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจาก ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุข สวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ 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 เทินนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ อธิษฐานนะครับบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่อธิษฐานสักนิดนึงนะครับ ด้วยนามด้วยข้าพระเจ้าเนาะ เป็นตัวแทนก็อาจารย์นอตตี้แล้วก็ขอให้ลูกศิษย์นะครับที่ดูไลฟ์สดนี้นะครับผ่านตาใครนะครับที่ตั้งจิตนะครับ
ตัวใหม่ไม่อั้นครับผมจุดรอบสองเลยรอบแรกได้ไปชนเจ๊ฟองเบียร์อั้น ผมก็เลยบ่เอา เนี่ยรอบสองบ่อั้นครับเบื่อไอ้เด็กเบิ่นพร้อม บ่คือบ้านคือเมืองไผ อยู่บ้านอั้นบ่จัก อั้นอีกก็เศร้าซื่อฮะทุบทิมแล้วบัดนี้ อั้นไหมอั้นไหมถามแอดมินก่อน อั้นไหม เนี่ย บ้านสวยขอบคุณนะครับขอบคุณดาวทุกดวงใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์ว่าอยากเข้ากลุ่มนะใครรอขอขมากรรม FC ตัวยงต้องขอขมากรรมเดียวให้แคปเลขธูปก่อนแล้วก็ค่อยขอขมากรรมกันเดี๋ยวอาจารย์ขอปิดหน้าต่างก่อน หวานม้านเฮาไหม อ่ะ ตกหลุมรักหิ้วหิ้วมา อั้นค่ะฮะ อั้นยังดูเถอะ ไม่อั้นอ่ะโอเค เดี๋ยวแคปทูปปู่พร้อมกันนะครับทุกคน แอดมินทำภาพไหมไม่ทำให้เขาแคปสดๆเลย ขอบคุณดาว100ดวงครับ แคปนะครับใครแคปแล้วพิมพ์ว่าแคป ธูปปู่ขอบคุณค่ะธูปปู่ขอบคุณครับพร้อมหัวใจรัวๆนะครับ ใครยังไม่แชร์ก็ฝากแชร์ด้วยใครให้ดาวขอให้รวยใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์ว่าอยากเข้ากลุ่มนะครับเพจเด้งไปแอดเพื่อนหรือว่าลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับ25จ่าย50เอ้าอันอีกแล้ว จุดรอบสองละเด้ครับนี่รอบแรกได้079เจ๊ฟองเบียร์
แต่ผมมั่นใจ8มากกว่านะ คือเราให้ คิดกับ8มากกว่า
ไม่อั้นไม่อั้นแต่ลดราคา เอ้าน้องทำไมขึ้นห้องเหรอลูก แม่ปออยู่ ไม่รู้โทรหาดิ ไม่ใช่ห้องคาราโอเกะบ่ไปดู แม่อยู่ในห้องน้ำ อ่ะแคปแล้วเนาะโอเค มานี่ สิ คืออันได้โดนแล้วมือมันอันก็ซื้อหาหาครับจบ มันอันเหมือนแหละเลข เสียงอีหลีเด้แต่ว่าอย่าลืม684นะครับอย่าไปหาย่าน คือ55อันเราก็ซื้อเอ้ย25อันเราซื้อ55ไปเลย มันมีตัวซื้อเนาะ ซื้อ864กับ977ผมด้วยนะอย่าลืมนะ977 977กับ684เนี่ยไปเน้นชุดนู้นก็ได้ทูปปู่52อันไม่ต้องซื้อ ซื้อ55ไล่เบิ้ลทุกตัวเลยมันอั้นซื้อเบิ้ลนี่แหละเผื่อมันออกเบิ้ล มาพร้อมขอขมากรรมกันครับตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นคนดูเหลือหมื่นกว่าคนนะครับ แปลว่า FC ที่อยากรอขอขมากรรมกันจริงๆนะครับผมเนาะ โอเค พร้อมหรือยังนะอ่ะพร้อมแล้วเคลียร์แชทหน่อยขอขมากรรมกัน ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับเนาะปู่สัตตะเด้อให้ลูกมีโชคมีลาภเด้อ